ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับช่วง
ครับ คลายทุกข์กับ เอส พี News ครับผม
ใช่ครับก็ช่วงนี้นะครับก็
ครับ
ใครที่มีทุกข์
อือฮึ
ครับ
ใครเดือดร้อน
ครับ
ใครอยากจะปรึกษาเรา
อืม
ก็ช่วงนี้มาได้เลย
ครับผม
เราเปิดให้ทุกคน
อือฮึ
นะครับได้มีส่วนร่วม
ครับ ถ้ามีอะไรก็นี่ถ่ายคลิปมา
นี่ ถ่ายคลิปส่งมา
ถ่ายคลิปมาแล้วก็มีเรื่องนิดหน่อย เราจะส่ง อ่า ของอบต เอ้ย ของกำนันไปให้
ของกำนันไปให้ <laughs> ครับก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีคลิปเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์นะครับหรือว่า
<laughs> ครับ ครับ
ไม่มีความสุขอะไรนะครับแล้วก็มีลำลำบากใจเกี่ยวกับเรื่อง
อือฮึ อืม
มาอยู่ที่นี่
การ การจราจร
การจราจร
ข้างบ้านมีเสียงรบกวนอะไร
ทุกอย่างครับ ถ้าท่านมีทุกข์ท่านมาปรึกษาเราได้เลย
ครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าจะร้องเรียนร้องทุกข์ก็ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ทางผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะในย่านบางบัวทองเนี่ยได้ร้องเรียนมาอีกแล้ว
อือฮึ อืม หวาดเสียว
หวาดเสียวครับ
หวาดเสียว
ก็คือเป็นสะพานข้ามเป็นสะพานลอยข้ามถนนกาญจนา
ของใหม่
แล้ว
ๆ เลยใช่ไหมเนี่ย
ของใหม่ๆตรงแยกไทรน้อยของเรานี่เอง
อ่า
ครับ
ครับก็คือมีบุคคล
ยังยังปรับตัวไม่ได้เปล่า เพราะมันเป็นของใหม่
จริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณจะวิ่งกาญจนา
ครับ
คุณไม่ต้องขึ้นสะพานเลย
อืม
คุณเลี้ยวซ้ายไปแล้วไปขึ้นสะพานยูเทิร์น
มันไกลไปเปล่า
ก็ไม่ไกลครับ
อือฮึ
ทำไมของเก่าไม่มีสะพานยังไปยูเทิร์นได้เลย
ก็อยากใช้ของใหม่อะสิ
แต่คราวนี้ใช้ของใหม่ปุ๊บพอลงสะพานปุ๊บม้วนหางเลยลูก
ครับ
อืม
ม้วนหางสิลูก
<laughs> อืม มาแล้ว วลีนี้ไม่ได้ยินนานแล้วนะ
<laughs> ม้วนหางสิลูก
<laughs> ครับ
เนี่ยก็อันตรายสิครับ
ครับ
รถขึ้นไปขึ้นมาขึ้นรถลง
ครับ
อือฮึ
คุณมัวมากลับรถคอสะพานมันใช่เรื่องเนี่ยลักษณะเดียวกับเมื่อวานที่เรานำเสนอไป
อืม อา
คล้ายๆกันเลยแต่อันนี้หนักกว่าคือยูเทิร์นเลย
คล้าย ๆกัน
อืม
อืม
คือลงมายูเทิร์นตอนนี้มาติดใหม่ๆเลยกล้องวงจรปิดแต่ไม่รู้จะทำอะไรได้ไหม
อือฮึ
ครับ
อืม
แต่ผมว่าเจ้าหน้าที่มาปิดจะดีกว่า
อือฮึ <chuckles> ใช่ไหม
ใช่
ให้ ให้กล้องลงมาโบก
ใช่ครับใช้กล้องมาโบก
หรือว่าไง
คือเราเราผมว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
<chuckles> ครับ
ช่วยได้ในทางเดียวคือทางที่ท่านจะเขียนใบสั่ง
ครับ
อือฮึอือฮึ
ออกไป แต่ท่านไม่สามารถที่จะป้องปรามได้
อืม
ถูกไหมเขาบอกว่า
อือฮึ
จับก็จับไป
อ้อ
มีตังเสีย
อา
อืม
เห็นไหม
อย่างเงี้ยทำไงแต่ว่ามันอันตราย
อือฮึ
ครับ
ถูก
เราผมคือหนึ่งผมว่านะตรงนั้นผมแนะนำเลย คุณเอาตัวล้มลุกมาตั้งดีกว่า
ล้มลุกอีกแล้วเดี๋ยวก็ล้มแล้วไม่ลุกเหมือน
ล้มลุก <laughs> ก็ยังดีกว่ายังดีกว่า
ครับ ๆๆ
ก็คือว่า ตั้งทั้งสองฝั่งเลย
อือ
ครับ
แล้วก็หรือถ้าท่านไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลนะท่านตั้งเลยดีกว่า
ฮึ อะฮะ
อืม
อืม
ดีกว่าให้มันเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอีกเพราะว่า
อือฮึ
ก็อันนี้ก็ต้องฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ครับ
นะครับสภ.บางบัวทอง
ครับ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ พูดง่ายว่าถ้าสมมติว่าหัวหน้าวินรถตู้ก็ฝากเตือนกัน
อืม ครับ
ว่าอย่าทำแบบนี้เลย
เอออันตรายนะ
นะครับ แล้วก็คนใช้รถถนนในย่านบางบัวทองนะครับก็อย่าทำอย่างนี้เลยครับเพราะว่าอันตรายมาก
ครับ อือฮึ อะฮะแล้วคนที่ผ่านบริเวณนั้นก็ระวังด้วย
นะ ใช่
ครับ
อะฮะ
ก็คือคนที่จะข้ามสะพานแยกไทรน้อยเนี่ยไอ้สะพานข้าม
ครับ
ลอยข้ามถนนกาญจนาไปไทรน้อยเนี่ยมุ่งหน้าจากตลาดบางบัวทองไปไทรน้อยเนี่ย
อือฮึ อืม อะฮะ
ก็ระวังนิดนึง
อือฮึ
ครับ
จะพอขึ้นสะพานปุ๊บจะลงปุ๊บระวังเลยเพราะจะมีรถม้วนหางสี่ลูก
อ้อ ม้วนหางมาเลยใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละอันนี้คือ
อืม
ผมว่ามันอันตรายมากเลยนะ
ครับ
เนี่ยการใช้รถใช้ถนนแล้วไม่เคารพกฎจราจรเนี่ย
อือฮึ
แต่ไอตอนไปสอบใบขับขี่
อืม
ต้องผ่านนะต้องรู้จัก
ว่า อา ต้องแน่นอนสิครับ
นะ
ก็ตอน ตอนนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูอยู่ เดี๋ยวว่าถ้าไม่ทำก็ไม่ผ่านครับอันนี้มันไม่มีเจ้าหน้าที่ดูผมก็เลยเอาสักหน่อย
<laughs> อ่า นั่นน่ะ คราวนี้มันต้องมันต้องมันต้องช่วยกันไงถึงบอกแล้วว่าสังคมไทยมันต้องเปลี่ยนไปแล้ว
อือฮึ กลัวเสียเวลา แต่ไม่กลัว
เสียชีวิต
ไม่กลัวเสียอนาคต
เสียชีวิต ไม่กลัว ไม่กลัวเสีย อ่า ทรัพย์สิน
ใช่
อา
ก็พูดง่ายว่าการที่เราอยู่ทุกวันนี้
อือฮึ
ถ้าเราไม่เคารพกฎหรือไม่เคารพซึ่งกันและกันหรือไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันอยู่ลำบาก
ถูก
แล้วก็ จริงๆเราจะโดนสวมรอยนะแม่
ว่า
นะ
ครับ
ก็คือ ต้องให้คนอื่นเขามาสอนเราแล้ว
ทำไมอะ?
อ้าวฝรั่งยังต้องมาสอนเราจับช้อนเลยว่านี่ช้อนอะไร
<chuckles>
อ้าวถูกไหม
เออ
ผมก็งงนะ
ครับ
ฝรั่งบอกว่า ให้ผมไปสอนวิธีการจับช้อนในโต๊ะอาหาร
อืม
อืม
ตกลงว่าสังคมไทยที่เรามีมาตั้งแต่ดั้งเดิมก็รู้กันอยู่แล้วมันหายไปไหนหมดเนี่ย
<chuckles> อืม นั่นน่ะสิครับอย่าให้อย่าให้คนอื่นเขามาว่าได้
ใช่ไหม อันนี้นี่ เออประสบการณ์ตรงนะ
ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้เอง
อ๋อ อาจารย์จร
อาจารย์จรมาเล่าให้ฟังบอกว่าผมไปสอนอยู่
<chuckles> อะฮะ
คือให้ผมสอน
สอนให้ฝรั่งมาสอนมารยาทไทยว่างั้นเถอะ
อืม
เออดีเหมือนกัน
ไม่เข้าใจเลย
ดี ดีเหมือนกัน
<laughs>
แหม นะเออ
เออ
อย่าเลยนะ เราเราเป็นพ่อแม่เราก็น่าจะสอนลูกได้นะ
อืม ก็
อือฮึอืม
นั่นน่ะสิ แล้วเราก็งงว่าเอ้ยสังคมไทยมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เชียวเหรอ
ก็ก็อย่างว่าแหละ มันคือความมักง่ายความอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับเออแต่ว่าเรื่องเรื่องจราจรตรงนี้นะเขาบอกว่าถ้าเป็นภูธรเนี่ยก็จะมีจราจรอาสา
มันก็เลยทำให้ ครับ
ครับ
อือฮึ
ก็เยอะนะ
อือฮึ
ไป act smart กันอยู่ทำไม
ไปอยู่
อืม
มาอยู่ตรง
<chuckles>
สะพานบ้างก็ได้
อือฮึ
เขาชอบไปอยู่ตรง
ตาม
หน้าโรงเรียน
คน คนเยอะ ๆ
อ
คนชุตลาดชุมชน
ืม อืม
act smart
อืม ไอ้ตรงที่ตรวจ
ดุกว่าตำรวจอีกนะ
ตรวจความหล่อด้วยหรือเปล่า
ดุกว่าตำรวจอีกนะป๋า
ใช่ไหม ใช่ๆ
ดุกว่า
อือฮึ อือฮึ
เพราะเขาไม่เคยมีชุดแบบนี้ไง
<chuckles> ก็คือพอเขาใส่ไปแล้วนี่ โอ้โฮ
ผิดหรือถูกไม่รู้นะแต่ผมว่าเป็นบางคนเป็นบางคนบางคนก็เขาโอเคครับอาสามีมีครับเราก็ชมเชยกันไปครับแต่ว่าการเป็นอาสาสมัครเนี่ยเราย่อมรู้อยู่แล้วว่าเราควรจะทำได้ขนาดไหน
ถูก ก็เป็นบางคนครับอาสาที่ดีก็ เราก็ชมเชยเขาไปครับผม ครับ ครับ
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 ก็ พูดง่ายว่า จริงๆแล้วผมอยากนะเพราะว่าไหนๆท่านก็รับเขาไปเป็นอาสาแล้วก็ให้อาสามาช่วยดูหน่อยเพราะ
ครับ
ใช่
ตรงนี้มันอันตรายจริงๆ
อืม
หรือว่าท่านไม่เคยออกมาดูเลย
อือฮึ
ไม่ดูพื้นที่เลย
ตรงนู้นก็ไม่ไม่รู้อะสิ
อืม
ไม่รู้เลยว่าพื้นที่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือ อ่ะสมมติว่าผู้การจังหวัดเนี่ย
ครับ
ท่านผู้การเนี่ยยังต้องขับรถตระเวนดูว่าตรงไหนรถติด
อือฮึ
อืม
ตรงไหนมีปัญหา
อา
การจราจร
ครับ
ครับ
แต่ท่านเป็นผู้กำกับท่านไม่ต้องขับดูแลในพื้นที่ท่านเหรอ
<chuckles> อา นั่นแหละ
นะ
เออ
ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่ากันนะแต่คือว่ากลัวท่านจะลืม
ครับ อ๋อ
เราก็ฝากเตือนกันเอาไว้เพราะว่า
อือฮึ
ถ้ามันเกิดกับครอบครัวท่านเองล่ะ
ครับ
ครับ
ท่านนั่นแหละจะเป็นคนเสียใจ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ๆครับ
นั่นแหละ
ก็ดีที่ยังมีพวกพี่ ๆ อาสาช่วย แต่ว่า
ใช่
ก็คนดีก็มี แล้วก็คนไม่ดีก็มี
ก็นั่นแหละครับก็ต้องฝาก
นะฝากฝากฝากตำรวจตัวจริงช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะ
ได้ครับ
ใช่
นะ
ได้ครับ
ใช่ใช่
ได้
ใช่
อันนี้ก็มีคนพูดกันเยอะเรื่องอาสาเนี่ย
ครับผม อือฮึ
คือไม่ถูก ใช้อำนาจหน้าที่ไม่ถูกทาง
ไม่ถูกทาง ไม่ถูกทาง
ใช่ครับ ใช่
ครับ
บางทีก็ได้รับคำสั่งมาแบบผิดๆด้วยเหมือนกันครับ
อืมครับ
อย่างเช่นการเข้าไปค้นรถเอ่ย
อือฮึ
อะไรเงี้ยจริงๆเขาไม่มีสิทธิ์นะ
อืม ครับ
ครับ
ถ้าเข้าไปปุ๊บโดนปั้งออกมาเรียบร้อยเลย
<chuckles>
ไม่รู้เรื่อง
อะฮะครับ
ครับอ่ะอันนี้ก็
เดี๋ยวเอาไว้ช่วงหน้า เดี๋ยวไปถามตำรวจ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องไปถามพี่ๆตำรวจเขาแ
อา ครับ
ครับ
ต่ว่าเนี่ยช่วงนี้ก็ฝากเตือนกันเรื่องจราจรเนี่ยแหละครับเพราะว่า
ครับ อือฮึ
สะพานเนี่ยค่อนข้างที่จะทำใหม่ถนนก็ใหม่
อา
ทางก็เรียบ
ครับ
รถก็วิ่งเร็วแต่ท่านยังมากลับรถคอสะพานเนี่ยมันใช้ไม่ได้
อืม อื้อฮือหวาดเสียว
หวาดเสียวครับ
ครับผม
ครับ
ก็ผิดกฎจราจรนะครับก็จราจร
ครับ
สถานีตำรวจภูธรบางบัวทองนะครับ
ครับ
ก็ช่วยมาดูแลนิดนึง
ครับ
ครับ
นะครับท่านสารวัตรจราจรนะครับ
ครับ
ไม่ต้องท่านผู้กำกับอาจจะงานยุ่งครับท่านก็ออกมาดูแลหน่อย
ครับ
ครับ
นะครับก็ฝากกันครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนในย่านนี้เขาฝากเรามาอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
เราก็ถือว่าเราเป็นหนึ่งกระบอกเสียงที่ทำให้ เอ่อสิ่งเหล่านี้
ครับ
ได้ผ่านไปด้วยดีแล้วก็ไม่เกิดโศกนาฏกรรมนะครับ
อือฮึอือฮึ ครับผม
ครับ
กันไว้ดีกว่าแก้
ก็ กันไว้ดีกว่าแก้ครับ
ครับ
ครับก็ เรื่องกฎจราจรเป็นไงบ้างครับ
มันไม่จบอะผมว่า มัน โอ้ มีอีกหลายที่ที่เป็นแบบนี้มาเต๋านะครับแต่ว่าร
โอ้เยอะครับเยอะครับเยอะครับ
เราก็ ก็จะค่อย ๆทยอย
เรื่อง เรื่องจราจรที่ผมรับโทรศัพท์ไม่หวัดไม่ไหวเลย
อ่าก็
อืม
ก็บอกใจเย็น ๆ นะ ผู้ที่โทรมาร้องเรียนเราอะว่าเดี๋ยวว่า
อืม ครับครับ
เฮ้ย ทำไมเรื่องที่ฉันร้องเรียนเนี่ยไม่ทำสักที
ครับ
มัน มันเยอะครับมันเยอะ
ครับ
เรื่องการ การจราจรเนี่ยอันดับหนึ่ง
นั่นนั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อย ๆ ทยอย
ครับ
ทยอย ทำไป
ครับก็ท่านผู้ชมท่านใดที่โทรมาบอกเราแล้วนะครับมาแจ้งเราแล้วนะครับมาร้องเรียนกับเราแล้วยังไม่ถึงคิว
นะครับ ครับ ครับ อือฮึ อืม
ก็รอนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องการจราจรเนี่ยเยอะแยะมากมายครับ
ครับ ครับ เยอะครับเยอะ
ครับก็ช่วงนี้นะครับพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับไปติดตามพี่ๆตำรวจเขาทำงานกันนะครับไปดูหน้าที่ของเขาบ้าง
ครับ ครับผม ครับ
ว่าเขารับภาระหนักแค่ไหนครับ
ครับ
ไปติดตามกันเลยครับ